และตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราอยู่กับรถ All New Toyota Camry ครับ เอช อี วี Premium ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ ซึ่งคันนี้ครับจะมาอัปเกรดเรื่องของระบบคุณภาพเสียงครับให้ได้เสียงที่ดีมากยิ่งขึ้น เวทีเสียงและ Sound Stage โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยครับคันนี้ครับมีจุดเด่นตรงที่เรื่องของการเก็บเสียงค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าเราต้องการอัปเกรดเรื่องของประสิทธิภาพครับให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้น ต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาติดตามชมครับ ก่อนการติดตั้งครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้กับเจ้ารถ Toyota Camry เอช อี วี คันนี้กันก่อนนะครับ คันนี้ครับเรามีการเปลี่ยนครับตัวอุปกรณ์ปลายทางใหม่ครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องของรายละเอียดเสียงจากตัวชุดลำโพงนะครับ ชุดลำโพงเซตนี้ครับเราเลือกใช้ครับชุดลำโพงแบรนด์ดังอย่างเจ้า Focal ครับมาในรุ่นของ Access นะครับ โดยครับเซตนี้ครับจะประกอบไปด้วยครับคู่หน้าสองทางแบบแยกชิ้นครับนั่นก็คือเจ้า หนึ่งหกห้า เอ เอส นั่นเองครับและคู่หลังครับใช้เป็นสองทางแบบรวมชิ้นครับติดตั้งเข้ากับช่องเดิมนะครับเป็นรุ่น หนึ่งหกห้า เอ ซี นั่นเองครับชุดลำโพงสองเซตนี้ครับมีการออกแบบและดีไซน์มาครับให้สามารถขับด้วยวิทยุเดิมก็สามารถขับได้ง่ายนะครับรวมถึงครับยังรองรับในเรื่องของการใช้งานร่วมกับตัว processor ที่เป็นแอมป์ในตัวได้ด้วยนะครับแต่ก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดูความพิเศษของชุดลำโพงเซตนี้ครับคันนี้ครับยังมีการเสริมด้วยเจ้าตัว DSP ครับ DSP ครับทำหน้าที่เป็นเหมือนกับภาคขยายแล้วก็ใช้ในการจูนเสียงด้วยนะครับคันนี้เราเลือกใช้ครับ processor ครับของทาง Alpine ครับมาในรุ่นของ พี เอ็กซ์ อี อาร์ ห้าร้อย ครับรองรับตำแหน่งการติดตั้งครับภายในรถคันนี้ได้อย่างพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของขั้นตอนการติดตั้งกันครับ และตอนนี้ครับเราก็ติดตั้งตัวชุดลำโพงเซตใหม่เข้าไปที่รถ Toyota Camry เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับว่าดูว่าวัสดุและความแตกต่างเนี่ยของตัวชุดลำโพงใหม่กับชุดลำโพงเดิมมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนและความพิเศษของตัวลำโพงเซตใหม่นี้นะครับอยู่ที่ตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเริ่มต้นนะครับที่มือผมเนี่ยนะครับจะเป็นลำโพงเดิมของทาง Toyota นะครับเขาใช้วัสดุด้านหน้าเนี่ยเป็นโพลีครับ แล้วก็ด้านหลังครับก็จะเป็นแม่เหล็กขนาดเล็กนะครับ แบบนี้เลยครับโครงสร้างเล็กๆแบบนี้นะครับตัวพลาสติกก็ค่อนข้างบางครับ เมื่อมีการเปลี่ยนครับตัวลำโพงใหม่นะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าจุดยึดต่างๆของลำโพงเนี่ยเราใช้จุดยึดเดิมทั้งหมดนะครับเพื่อให้การติดตั้งนั้นดูเรียบร้อยและเข้ารูปกับรถ Toyota Camry คันนี้ครับ ความพิเศษครับอยู่ที่ตรงนี้เลยครับตัวลำโพงวูฟเฟอร์ครับ ลำโพงวูฟเฟอร์ที่เราเลือกใช้ครับรุ่น Access นะครับเขามีความพิเศษตรงที่เขาใช้ผ้าที่เป็นลาย Kevlar ครับ มีการ combine หรือผสมผสานกันครับกับตัวไฟเบอร์กลาสครับทำให้วัสดุโครงสร้างเนี่ยมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นครับในเรื่องของการให้พลังเสียงเบสหรือการอัดกับอากาศเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีครับและอย่างที่สองนะครับตัวลำโพงเซตใหม่นะครับเขามีการติดตั้งครับตัวลำโพง tweeter ครับมาให้ในตัวด้วยเพราะฉะนั้นครับลำโพงเซตนี้จะตอบสนองเรื่องของช่วงเบสกลางและแหลมได้อย่างครบถ้วนครับเมื่อเปรียบเทียบกับลำโพงเดิมที่ไม่มี tweeter มาให้ครับ และอย่างที่สามครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเสียงและเพิ่มในเรื่องของเสียงเบสครับเรามีการติดตั้งครับอุปกรณ์ซับเสียงไว้ที่ผนังชั้นด้านในของรถ Toyota Camry คันนี้ครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าวัสดุด้านในเนี่ยครับมีการบุด้วยครับวัสดุที่เป็นแบบอุปกรณ์ซับเสียง insulator นะครับอลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองครับทำให้ครับโครงสร้างผนังทางด้านนอกเนี่ยมีความแข็งแรงครับลดเสียงที่จะเข้ามาในห้องโดยสารได้ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะติดตั้งตัวอุปกรณ์ตัวชุดพลาสติกครับปิดทางด้านนอกอีกชั้นหนึ่งครับถัดจากลำโพงคู่หลังครับมาต่อกันที่ลำโพงคู่หน้าเลยครับคันนี้ครับเราเลือกใช้นะครับตัวชุดลำโพงที่เป็นสองทางแบบแยกชิ้นนะครับเพื่อเป็นการติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถได้อย่างพอดีเลยนะครับซึ่งเขามีตำแหน่งลำโพงวูฟเฟอร์ครับอยู่ที่ด้านล่างตัวนี้ครับแล้วก็ tweeter ครับอยู่ที่บริเวณบนคอนโซลด้านในนั่นเองครับ ลำโพงเซตนี้ครับมีการแยกเอาครับตัวลำโพง tweeter ออกไปไว้ข้างนอกนะครับทำให้ครับตรงกลางตัวนี้ครับเพิ่ม space นะครับในการให้พลังเสียงเบสได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับในการติดตั้งเองนะครับเราก็เข้าตำแหน่งเดิมของตัวรถเขาอย่างเรียบร้อยครับ และถัดจากการเปลี่ยนตัวชุดลำโพงแล้วนะครับเมื่อเราเปิดฝาตัวพลาสติกของรถของเขาออกนะครับเราจะพบกับนะครับการซับเสียงไว้ที่ชั้นด้านในนั่นเองคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าแผ่นสีเงินขนาดใหญ่ตัวนี้ครับถูกติดตั้งเข้าไปนะครับช่วยให้ครับผนังด้านนอกเนี่ยมีความหนาที่เพิ่มมากขึ้นนะครับลดเสียงที่จะเข้ามาในห้องโดยสารได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพียงเท่านี้เองครับนอกจากการที่รถเราเงียบแล้วนะครับเรายังฟังเพลงเพราะด้วยนะครับและสุดท้ายครับก็จะมีการประกอบตัวพลาสติกตัวนี้กลับเข้าไปนั่นเองครับ เรามาถึงขั้นตอนครับในการฟังระบบเครื่องเสียงคันนี้แล้วนะครับหลังจากที่ครับคันนี้ได้มีการติดตั้งครับเจ้าตัว DSP ครับไว้ที่บริเวณภายในรถครับแล้ว DSP ตัวนี้ครับทำหน้าที่ในการขับตัวลำโพงทั้งหมดภายในรถคันนี้ครับ เพื่อให้นะครับในเรื่องของรายละเอียดเสียงต่างๆเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นเรามีการปรับจูนเสียงครับด้วยระบบผ่านคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อให้ได้เสียงที่ถูกต้องและน่าฟังมากยิ่งขึ้นครับขั้นตอนต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมครับพามาฟังเสียงจริงครับมาลองกันเลยครับ หลังจากที่คุณผู้ชมครับได้ฟังระบบเสียงคันนี้ไปแล้วนะครับ เรามาสรุปกันเลยนะครับ คันนี้ครับเรามีการติดตั้งครับตัวลำโพงครับสองทางแบบแยกชิ้น ติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมของรถนะครับ ซึ่งชุดลำโพงของเขาเนี่ยเขาจะมีตำแหน่ง tweeter มาให้ครับ แล้วก็ลำโพงวูฟเฟอร์สำหรับคู่หน้า แล้วก็สองทางรวมชิ้นสำหรับคู่หลังครับที่มีการติดตั้งเข้าไป ตัว processor เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีการประมวลผลนะครับ คือรับสัญญาณจากตัววิทยุครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาประมวลผลด้วยตัวชิป processor ครับ ซึ่งเรามีการแก้ไขครับ และเรื่องของรายละเอียดเสียงครับ ให้ได้เสียงที่มีความสะอาดน่าฟังนะครับ โดดเด่นในเรื่องของเสียงร้องและ center คู่ฟังนะครับ ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งตรงกลางของตัวรถเลยแบบนี้นะครับทำให้ครับระบบเครื่องเสียงคันนี้ครับน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดครับที่มีความสนใจครับอยากจะอัปเกรดและติดตั้งครับระบบเครื่องเสียงดีๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับร้านของเราครับ Overhorn Sound บางกะปิครับอยู่ติดถนนใหญ่เสรีไทยซอย สามสิบสาม นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า สวัสดีครับ